สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ ขอนำทุกท่านนะครับมา รู้จักกับ ถั่วดาวอินคานะครับ ซึ่ง ถือเป็นพืชชนิดใหม่นะครับที่นิยม เพาะปลูกกันแพร่หลายนะครับในพื้นที่ประเทศไทยนะครับสำหรับถั่วดาวอินคานั้น ในอาเซียนเรานั้นมีไม่กี่ประเทศนะครับที่สามารถปลูกได้นะครับ แต่ในประเทศไทยนั้น สามารถที่จะปลูกได้ดีนะครับ แล้วก็มีการปลูกทำเป็นธุรกิจนะครับ ใน ภาค อีสานภาคกลางของประเทศไทยนะฮะ ส่วนของภาคใต้นั้นก็เริ่มจะมีชาวบ้านนะครับนำมาปลูกนะครับ เพื่อเป็น ยาสมุนไพรนะฮะวันนี้ก็พามาดูต้นนี้นะครับ บ้าน เพื่อนของผมเองนะฮะก็คือ ดาวอินคานะครับถั่วดาวอินคานะฮะ นี่ก็คือลูกของถั่วดาวอินคานะครับ เป็นลูกที่ยังไม่แก่นะฮะ ไม่แห้งนะฮะเพราะว่า ลูกที่สามารถจะทำยาได้นั้น ต้องเป็นลูกที่แห้งนะครับ แก่นะฮะสามารถที่จะนำมา สกัดเป็นน้ำมันนะฮะ นะครับ แล้วก็ผสมในผลิตภัณฑ์อาหารต่างๆ เพื่อเป็นยานะครับ นี่ก็พาชม ต้นของ ถั่วดาวอินคานะครับ ลำต้นก็จะ จัดอยู่เป็นประเภทของ ไม้เลื้อยนะฮะพอไปดูนะครับ ก็มีการนำมาทำเป็นยานะครับ ในแคปซูลนะฮะ นะครับ ก็เป็นยาสรรพคุณมากมายนะฮะสำหรับดาวอินคานั้นนะครับ ก็มี เป็นยาแก้เครียดนะครับ นอนไม่หลับนะฮะ ความดันโลหิตสูงนะครับ มือชาเท้าชานะครับ ก็สรรพคุณมากมายนะครับ เดี๋ยวเราจะพูดถึงเกี่ยวกับสรรพคุณอีกทีนะฮะตอนนี้ก็ ชมต้นกันก่อนนะฮะนี่ก็ลักษณะใบของ ถั่วดาวอินคานะครับ ลักษณะใบจะเป็นใบ ทรงเหมือนกับ ใบโพนะครับ หรือ รูปหัวใจแบบนี้นะฮะ ด้านข้างก็จะเป็นหยิกๆนะครับ ใบก็จะ ด้านบนนี้จะเรียบนะครับ ด้านใต้ก็จะหยาบๆหน่อยนะฮะ อันนี้ก็คือดอกนะครับ ดอกของถั่วดาวอินคานะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาลูกมันเพื่อทำเป็นตัวอย่าง ในการแนะนำนะครับครับ อันนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเรา จะไปดูลูกที่แก่ เดี๋ยวผมจะเอาลูกที่แก่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูแล้วก็จะชง น้ำแนะนำเพื่อเป็นยานะครับ ไปกันเลยครับ ครับ เรามา มาดูผลของ ถั่วดาวอินคานะฮะ อันนี้คือผลที่ไม่แก่นะครับ ยังไม่แห้งนะครับ อันนี้ก็ไม่สามารถที่จะนำมาทำยาได้นะครับ ส่วนอันนี้คือผลที่แก่นะครับ ที่แห้งนะครับ สามารถที่จะ นี่คือผลที่แก่นะฮะสามารถที่จะนำมาทำยาได้ ทั้งลูกนี้นะครับ เป็นยาทั้งหมดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น
Bawa suwi.
ครับ ทั้ง ผลนี้นะทั้งลูกนี้นะครับ สามารถเป็นยาได้ทั้งหมดนะฮะ เม็ดข้างในนะครับ จะนำไป สกัดเป็นยานะครับ เป็นน้ำมันถั่วดาวอินคานะครับ ผสม ในอาหารนะครับ ในเครื่องดื่มในนมนะครับ ในเครื่องสำอางนะครับ แล้วก็ในกาแฟนะครับ แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่างนะครับ
Beli ayam boy
ก็เปลือกนะครับ เปลือกนั้น สามารถที่จะชง ทานได้ทันทีเหมือนกับน้ำชานะฮะเดี๋ยวผมจะชงให้ดูนะครับ นี่นะครับ แกะเปลือกออกมาแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ แกะเปลือกที่แห้งๆออกมานะครับ
Dua ada.
นี่นะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็น้ำร้อนนะครับ นี่ฮะน้ำร้อนนะครับ แล้วก็ คนๆแล้วก็ตั้งไว้สักพักนะครับ สัก5 นาทีนะครับ5 นาที10 นาทีนะครับ แล้วมันก็จะ มีสีเหมือนน้ำชาออกมานะครับ จากนั้นก็สามารถที่จะมาดื่มเป็นยาได้นะครับ เป็นยาแก้ความดันโลหิตสูงนะครับ คอเลสเตอรอลในเลือดนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับข้อเข่าเสื่อมนะครับนอนไม่หลับนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ เป็นยาลดน้ำหนักได้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ ถือว่าเป็น มีสรรพคุณมากมายนะครับสำหรับ ถั่วดาวอินคานะครับ พอเป็นแบบนี้นะฮะ น้ำเริ่มแดงๆนะครับ ก็ให้น้ำมันอุ่นๆนะครับ น้ำอุ่นๆก็สามารถที่จะดื่ม เป็นยาได้นะครับ ครับสำหรับ หลังจากที่เราชงตั้งไว้ ประมาณ5 นาที10 นาทีนะฮะ ก็ เริ่มอุ่นๆนะครับ แล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะเหมือนน้ำชานะครับ เดี๋ยวเรามาลองรสชาติกันนะครับ ว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับ
รสชาติเป็นยังไง
รสชาติ จืดๆนะครับ จืดๆหวานนิดๆนะฮะทานง่ายครับผมทานง่าย ทานง่ายครับ นะครับ ก็ ใครที่ อยากจะลองเป็นยาสมุนไพรที่สามารถปลูกไว้ ตาม รั้วบ้านนะครับ หรือรอบบ้านนะครับ ก็สามารถ นำเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งในการรักษาสุขภาพนะครับสำหรับ ถั่วดาวอินคานะครับ
กระตุก นั่นดิ
กินง่ายครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ ต้องขอบคุณนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมช่องของเรานะครับ ก็สวัสดีครับ